เริ่มได้เลยลูกที่หนึ่ง นี่ ลูกที่สองนี่ได้อยู่ลูกที่สามมาเลยสบายมากลูกที่สี่โอ้โห พลาดไปหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเอามาใส่ตะกร้าคืนเร็ว อ่ะลูกที่ห้าโก้ นี่ ลูกสุดท้ายนี่ โอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาก็พยายามจะเก็บจนได้ ไปเอาของใส่คอเขาจะรับได้ทั้งหมดไหมห้าห่วงพร้อมแล้วเริ่มไปเลยห่วงที่หนึ่งหมุนติ้วติ้วติ้วโอ้โหโดนไปห่วงที่สองโดนจมูกอีกแล้วแต่ว่านิดหน่อยพอได้ นะ ห่วงที่สามอย่าให้พลาดซีซ่า ห่วงที่สี่ครับ ห่วงสุดท้าย โอ้โห มาเลยครับน้องโบแล้วก็กระโดด โอ้โห แม่เสียงเชียร์ดีขนาดนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมความหวาดเสียวขึ้นมา แล้วหนึ่งสองสามมาเลยครับน้องโบเก้าห่วง แต่เพิ่งติดห่วงสุดท้ายนี้เอง ออกเลยนะซีซ่าเอาเดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่นะครับเผื่อบางท่านถ่ายรูปไม่ทันครั้งที่สองของเก้าห่วงครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม มาเลยครับน้องโบแล้วก็กระโดด เป็นไงกระโดดอีกเป็นร้อยครั้งก็กระโดดได้นะครับเพราะว่าเป็นพิธีกรรมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซีซ่าจะกระโดดแตกถูกหรือไม่นะครับ น้องๆนักเรียนดูพิธีกรให้ดีนะครับมันจะโดนไหมมันจะขยับหรือเปล่า ซีซ่าตั้งสติเตรียมตัวพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยครับแล้วก็กระโดด โอ้โหกระโดดตรงไหนนะครับเออไม่เห็นเลย ยังยังยังไม่กระโดดเอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆซีซ่า พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go ไปแล้วครับแล้วก็โอ้โห แม่เสียงเชียร์ครับจริงๆเอาอีกรอบหนึ่งครับน้องโบนี่ ยกทั้งตัวได้สองขีดมากครับเป็นกระท่าหกสูงเลยเห็นไหมกล้ามเนื้อกระดูกที่เป็นแบนเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงมากครับยกทั้งตัวได้ด้วยน้องโบแลบลิ้นด้วยโอ้โหซีซ่าครับติ๊กเลยอ่ะแข็งแรงแค่นี้ยังถือว่า basic ครับซีซ่าบอกเดี๋ยวเอาเด็ดกว่านั้นไม่ได้ยกอย่างเดียวครับซีซ่าบอกแหมเดี๋ยวทั้งยกทั้งเดินด้วยครับเป็นยังไงกินอาหารก่อนมาเสร็จแล้วเดินให้ดูหน่อยสองชีพหน้าหนึ่งสองสาม เออ โอ้ เดินกับสองขาคนเลยครับแหมตึ๊กตักตึ๊กตักเลยดูพื้นหักลื่นๆอย่างนี้จะตกลงมาหัวแตกหัวขมำหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันน้องๆดูอย่าลอกเลียนแบบนะอ่ะพร้อมแล้วมาเลย โอ้โห ไปไป ไปที่ตัวเองไม่หล่นไม่ร่วง ไปไปไปกองเชียร์ซีซ่าหน่อย แล้วก็เดินกลับด้วยโอ้โหเฉียดซีซ่าไป แหมอีกนิดนึงเดินกลับมาให้ถึงแท่นตัวเอง ไปแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว เอาคืนลูกตะกร้อเรียบร้อยครับตบมือให้กับน้องโบหน่อยครับขอบคุณครับ ฮึบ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 เอ เอาน้องๆนักเรียนครับกลับไปนั่งที่ครับน้องๆเสื้อน้ำเงินกลับไปนั่งที่ก่อนเดี๋ยวแมวน้ำตกใจ เออ เดี๋ยวบางคนด้านหลังด้วย เดี๋ยวโชว์เด็กให้มาดู ใจเย็นๆตอนนี้ดูอยู่ที่นั่งก่อนครับนี่ดูแมวน้ำโยกฮูลาฮูปที่ลำคอ คอของแมวน้ำนะครับมีลักษณะที่ยืดหยุ่นได้นะครับแต่มันก็โยกได้เหมือนเอวของเราเลย น้องๆหนูๆลองไปเล่นที่บ้านได้ครับโยกที่ลำคอเพิ่มตัวไหนจะเร็วครับแต่ก่อนแข่ง warm up ร่างกายไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเป็นตะคริวจมน้ำจมท่าไปเอาซีซ่า warm กันเลยมีท่า warm หรือเปล่าครับเป็นยังไง warm แบบไหนครับนี่ครับแบบไหนนอนนิ่งๆเนี่ยครับแข็งแรงที่สุดโอ้โห อันนั้นไม่ใช่ท่า warm นะครับนั่นพักผ่อนโอ้โหยังยังยังกล้าอยู่ครับยังกล้า โอ้โห warm ยังไงไม่รู้เดี๋ยวให้น้องโบ warm เลยซีซ่านี่นอนพักไปก่อนเออเอาน้องโบ warm นี่ครับยืดกล้ามเนื้อด้วยการหมุนตัวนี่ดูดูซีซ่าดูดูเขา warm แหมอย่างนี้ถึงไม่เป็นตะคริวเดี๋ยวจมน้ำจมท่าไปไม่มีใครช่วยนะอ่ะตัวไหนจะเป็นผู้ชนะน้องๆนักเรียนชอบตัวไหนเชียร์ดังๆพร้อมแล้วเริ่มไปเลย แมวน้ำพยายามจะเร็วสี่สิบกิโลสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตัวไหนจะเร็วกว่ากันครับเอาละครับโอ้โหน้องโบนำอยู่ไม่ส่งความดีก่อนครับเป็นชนะไปน้องโบ เฮ้เฮ้แพ้จากชูดบาสเลยมาดูว่าแมวน้ำจะแม่นแค่ไหนแต่ก่อนอื่นน้องๆนักเรียนต้องทราบก่อนว่าดวงตาแมวน้ำมองเห็นได้เหมือนมนุษย์นะครับเขาเห็นแค่สีออกเทาอมม่วงเท่านั้นหรือว่าตาบอดสีนั่นเอง เป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ได้พิการนะมาดูว่าสายตาอย่างนี้จะแม่นไหมเอาแล้วน้องโบเตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มได้เลยไปเก็บลูกบอลมาจากแมวน้ำก่อนครับเดี๋ยวจะได้เลี้ยงมาแล้วก็เล็งมาด้วยมาดูซิว่าน้องแมวน้ำจะชูดลูกบอลลงห่วงหรือไม่ครับมาแล้วเราชูดปึ๊บเออ ขนาดชูดลงซีซ่ายังบอกว่าฟุกหรือเปล่าขออีกลูกหนึ่งโบจะได้รู้ว่าของจริงลูกที่สองครับพร้อมแล้วเริ่มไปเลย แต่โดนซีซ่าสบประมาทไปอย่างนั้นครับโบบอกยอมได้ไงเดี๋ยวจัดให้ดูครับว่าของจริงไม่ได้ฟุกครับมาเลยโบมาใจเย็นๆมาแล้วครับเล่นดีๆแล้วก็ชูดขึ้นเอ้ยขึ้นเอ้ยเกือบไปแล้ว ซ้ำสองลงไป พร้อมแล้วเริ่มไปเลยลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สามนี่ได้อยู่ครับลูกที่สี่เอ้ยลูกที่ห้าเอ้ ชนเนื้อด้วย แต่ว่ายังไม่หล่นครับขาเก่าไม่เป็นไรอีกนิดเดียวอีกสองตัวสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหแค่ตัวสำเร็จครับไม่หล่นไม่ร่วงครับ เออบายบายแล้วก็ชูมือลาด้วยแหมน่ารักจริงๆนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ หลังจากนี้ใครสน